ข้าวเหนียวหมูทอดปลาร้าจานบึ้มๆขนาดนี้ทุกคนคิดว่าผมจะกินคนเดียวหมดไหมนี้พามากินอยู่ที่ร้านติดลมหมูทอดปลาร้าตลาดพลูนะครับเป็นร้านของพี่
วัน
Eater oat นักกินในตำนานรุ่นบุกเบิกเป็นอีกหนึ่งไอดอลนักกินจุที่ผมติดตามมาตั้งแต่ผมยังไม่ทันฝึกกินจุเลยนะครับสมัยก่อนนี่ต้องยกให้เป็นเบอร์หนึ่งด้านการแข่งกินเลยนะครับมีเพื่อนๆคนไหนรู้จักพี่
ครับ
Eater oat กันหรือเปล่าที่ติดตามช่องพี่แกก็จะรู้นะครับว่าพี่เขาชอบพาไปกินร้านอาหารที่อร่อยให้เยอะและคุ้มค่าคุ้มราคานะครับฉะนั้นร้านของพี่โอ๊ตผมก็ค่อนข้างคาดหวังนะครับว่าต้องอร่อยให้เยอะให้บึ้มและราคาไม่แรงแน่นอนนี้ผมก็เลยเอาจานยักษ์มาท้าพิสูจน์เลยนะครับปกติพี่เขาจะขายเป็นชุดละ
ใคร เพราะ คลิป
50 บาทนะครับมีข้าวเหนียวหมูทอดแล้วก็ไก่ทอดอันนี้ผมก็สั่งมาทั้งหมด
จาน
10 ชุดนะครับก็จะเท่ากับ1แบงค์ม่วงสำหรับเรื่องปริมาณและความคุ้มค่าที่ผมให้ผ่านอยู่นะครับเพราะว่าข้าวเหนียวที่ตักมาแต่ละชุดนี่ให้เยอะมากๆนะครับน้ำหนักน่าจะ 300-400 กรัมเลยนะพวกเนื้อสัตว์ของทอดก็จะให้มาห่อละ1ขีดเลยนะครับแจ่วปลาร้าจะขายแยกกระปุกละ
ส่วน ส่วน
20 บาทนะครับฟรีแตงกวาด้วยนะถึงรสชาติและความอร่อยฝั่งด้านซ้ายที่ผมกินไปก่อนก็จะเป็นไก่ละ3ชั้นทอดเกลือนะครับกินที่หน้าร้านคือกรอบรสชาติออกเค็มๆกินกับข้าวเหนียวคือเข้ากันดีนะครับแต่ถ้าถามว่าผมชอบสูตรไหนมากกว่ากันผมจะชอบเป็นฝั่งด้านขวานะครับจะเป็นสันคอและ3ชั้นทอดหวานรู้สึกว่าตัวหมูเขาจะมีความเคลือบด้วยซอสนะครับรสชาติเค็มๆหวานๆกินกับปลาร้าและข้าวเหนียวนี่คืออย่างอร่อยแจ่วปลาร้าของเขากินปลาร้าจะไม่จัดมากจะออกเค็มๆเผ็ดๆสำหรับผมคือชอบมากๆเพื่อนคนไหนที่อยากลองร้านติดลมหมูทอดปลาร้าจะอยู่ที่ตลาดพลูเปิดตั้งแต่9โมงถึง1ทุ่ม
พูด ผม และ เพื่อน